สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่องแอน ชาเนลนะคะแอน ชาเนลจะพา เอฟ ซี นะคะไปปั่นเสื้อผ้านะคะไปเร็วนี่คือที่สวนยางพี่พอลลี่นะคะแล้วก็นี่ก็คือเครื่องซักผ้านะคะที่เราอยู่ที่นี่นะคะไปเดี๋ยวเราไปปั่นผ้ากันมีถังเล็กถังใหญ่นะคะเนี่ยค่ะมีถังเล็กถังใหญ่ถังเล็กยี่สิบบาทถังถังใหญ่สี่สิบบาทจ้ะนี่นะคะวันนี้เราจะใช้ถังเล็กนะคะเพราะว่าเสื้อผ้าเราไม่เยอะค่ะเราจะใช้ถังเล็กนะคะเนี่ยค่ะถังละยี่สิบบาทนี่นะคะเนี่ยค่ะนี่คือถังละยี่สิบบาทนะคะนี่ค่ะนี่นะคะมีสองถังนะคะถังละยี่สิบบาทแล้วก็ถังละสี่สิบบาทสามารถปั่นผ้านวมผ้าอะไรได้เยอะแยะมากมายเลยนะคะไปเดี๋ยวเราจะใส่ผ้าลงไปนะคะอันนี้คือใส่ผ้าลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปเราจะใส่ผงซักฟอกนะคะใส่ผงซักฟอกเรียบร้อยแล้วนะคะปิดค่ะแล้วเราก็ปิดเครื่องลงแล้วเราก็มาหยอดเหรียญเนี่ยค่ะหยอดเหรียญแล้วนะคะให้เครื่องเขาทำงานโดยอัตโนมัตินี่ค่ะน้ำไหลแล้วโอเคค่ะนี่นะคะน้ำก็ไหลแล้วนะคะไปคือเราให้เขาทำงานโดยอัตโนมัตินะคะเดี๋ยวเราค่อยมาเอาตอนที่เขาปั่นเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ค่ะเครื่องละยี่สิบบาทป้าเดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศในสวนป่ายางของพี่พอลลี่นะคะเดี๋ยวพาไปเดินชมค่ะนี่นะคะนู่นฝั่งนู้นก็จะเป็นพี่พอลลี่ปลูกผักไว้นะคะเนี่ยค่ะมีผักกะเพรานะคะโหระพานะคะนั่นแหละค่ะนางรักก็มีนะคะเดี๋ยวนี้ก็เป็นที่เราตากผ้าแล้วค่ะอันนี้ช่วงนี้ก็เขาเริ่มมากรีดยางแล้วนะคะเนี่ยค่ะนี่นะคะยางนี่ให้ดูเลยนะคะเขากรีดยางแล้วนะคะเนี่ยค่ะเขาเรียกเปิดหน้ายางเห็นไหมคะยางมันก็ไหลเข้ามาตามร่องนี้ค่ะที่รองนะคะเนี่ยค่ะไปเดี๋ยวเราไปดูตรงนี้อีกเนี่ยค่ะได้เยอะไหมโอ้อันนี้ได้เยอะค่ะนี่คือยางนะคะที่เขามานะคะเป็นเป็น นี่ นี่ค่ะน้ำยางโอ้ยได้เยอะแล้ว นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ นี่คือยางนะคะยางพาราที่ เขาเอาไปทำเป็นกระดาษ นะคะกระดาษหรือเอาไปทำเป็นอย่างอื่นอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เนี่ยค่ะ นี่เราไม่ต้องไปภาคใต้เราที่นี่เขาเขาก็มีสวนยางนะคะเราก็ได้ดูนะคะ เยอะมากๆเลยนะคะ คือมีหลายต้นมาก มีหลายต้นมากเลยนะคะอันนี้ก็ได้นิดหนึ่ง นะคะเราก็ได้นิดหนึ่ง คือปลูกเยอะมากเลยค่ะเห็นไหมคะนี่คือ บริเวณนี้ค่ะ ทั้งหมดเลยนะคะนี่จ้ะ นี่ก็เป็นจะเป็นเอ่อยูทูบเบอร์นะคะจะอยู่พักในส่วนนี้นะคะยูทูบเบอร์จะอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเป็นแบบที่แบบให้สำหรับเช่านะคะคนไหนที่อยากเดินทางมาก็มาพักได้ที่นี่นะคะ นี่ค่ะกระท่อมเช่านะคะวันละสามร้อยห้าสิบบาทค่ะ นี่ค่ะสามร้อยห้าสิบบาทนะคะต่อคืนนะคะก็สามารถมาแล้วมีสถานที่พักได้นะคะนี่จ้ะ ไม่ต้องกลัวนะคะว่ามาแล้วไม่มีที่พักมีห้องน้ำในตัวด้วยนะคะแล้วก็มี ข้างในก็จะมีแบบ เอ่อ ผ้าปูที่นอนอะไรเงี้ยก็มีนะคะ อ่าเห็นไหมมีสระน้ำด้วยนะคะ <laughs> อันนี้เป็นสระน้ำของลูกชายพี่พอลลี่นะคะ เนี่ยค่ะเด็กๆก็จะเล่นน้ำนี่นะคะ อันนี้คือภาพบรรยากาศนะคะอันนี้เป็นกระท่อมของแอนนะคะนี่จ้ะ นี่ค่ะนี่เป็นกระท่อมของแอนนะคะ แอนก็จะมีถังน้ำแข็งนะคะ แอนก็จะเก็บขวดไว้นะคะเอาไปให้พ่อเสือขาย นี่นะคะ อืมนี่คือกระถางน้ำแข็งนะคะที่แช่ของแช่ผักแช่อะไรเงี้ยค่ะแอนก็จะอยู่กระท่อมหลังนี้นะคะ นี่นะคะอยู่กระท่อมหลังนี้นะคะ แล้วก็อยู่หลังบ้านลุงค่ะนี่ค่ะ ลุงก็จะอยู่ตรงนู้นนะคะ
เขาเอาไปอยู่ด้วยก็โดนตำหนิมากเลย
อ่านี่นะคะ เดี๋ยวเราไปพักทานข้าวกันดีกว่า นี่คือภาพบรรยากาศตอนนี้เลยนะคะ ตอนนี้ตรงนี้ก็เป็นของนายโพธินะคะ แล้วก็ จะเป็นของ ร้านค้าขายของนะคะนี่ค่ะ แอนก็จะอยู่ด้านหลังนะคะ สวัสดีค่ะเช้านี้แอน Channel กินขนมจีนนะคะ นี่ค่ะขนมจีนนี่นะคะ อ่าเดี๋ยวเราจะไปนั่งกินตรง ร้านในโพธินะคะนี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นน้ำยาเจนะคะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาตักน้ำยาเจนะคะไปกิน เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวจะตักน้ำยาเจไปกินนะคะ
ทำบุญ อยู่วันนี้ก็ยัง เชื่อว่าจะมีจริง
เข้มข้นมากเลยค่ะ พอดีไม่ได้เอากะทิมาเติมอีกนะคะ อ่าแล้วเราก็ตักเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็ปิดฝาไว้นะคะ นี่น้ำยาขนมจีนของเรานะคะ วันนี้นะคะไปเดี๋ยวเราไปกินที่ร้าน ที่นายโพธิกันนะคะ น่ารับประทานไหมคะ เพราะว่าขนมจีนเจเนี่ยเอ็นก็จะใส่เป็นโปรตีนเกษตรปั่นนะคะ แล้วก็จะมี จะมีเห็ดหอมนิดนึงนะคะ มีพริกแกงเจนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ผักข้างเคียงของเรานะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวไปดูว่ามีนางรัก น่าจะมีนางรักอยู่ในถังน้ำแข็งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะ